โอ้เมื่อ
ไปนู่นน่ะ ไม่ใช่ตายแล้วต้องเรียกเด็กมาดูป้าแมวนะเดี๋ยว
อ่าริมทะเลนี่มีแมวน้ำ
เดียว
ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูตรงไอ้นี่ก็มี
อันนี้อะไรอ่ะ
ไปขึ้นน่ะมัน
อันนี้สาหร่ายเปล่าสาหร่ายเปล่า
ลูกว่าแมวน้ำไอ้กากกาก ตัวเดียว สาหร่ายหรืออะไรอ่ะ
เลี้ยงเสียเลี้ยง
เลี้ยง ให้กินได้บ้างอะ โอ้ใหญ่ก็เยอะขนาดนี้ ตัวเดียวมันน้อยเฉย แม่ดำๆอยู่หน่อยนึง
กล้องนะ
อ่าวันนี้จะมาดูปลาวางแต่ไม่รู้ยังจะมีถ้าเข้ารอบดูได้เปล่า เขาบอกปลาวางไม่มา เออถ้าไม่มาก็ไปดูปลาไปดูแมวน้ำแมวน้ำ
ที่รถเข็นอ่ะก็แล้วไม่จ่ายเงินมันก็ไม่มา
อ่า
ไหนว่ารถเข็น
เฮียเมียวหาหาเป้าหน่อยสิเดี๋ยวก็หายอ่าไม่หาเป้าหน่อยมันก็เจ็บอยู่ <laughs> โอ้ โอเค อ่า
รถไฟ ออกจาก ออกจากสถานี ที่ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟด้วยเป็นที่ติดต่อเรือไปชมปลาวาฬปลาโลมาด้วย
ครับอันนี้เป็นสถานีรถไฟ ไปดูปลาวาฬแต่วันนี้ปลาวาฬไม่มีเขาเลยจัดให้เราไปดูปลาโลมา
แต่ยังไม่แน่ใจว่าของเราจะโดน cancel หรือเปล่า
เพราะอะไร เพราะว่ามัน
เพราะวันนี้ปลาวาฬ
ปลาไม่ดี ผมว่าเราอาจจะไม่ได้ดูปลาวาฬนะครับเพราะว่าปลาวาฬมันอยู่ นอก area ที่ที่จะไปดู ก็เลยให้รอ
เข้าไปก็อุ่นกว่าแต่อันนี้นี่ยอดเลยสุดยอด ไม่ใช่แต่ว่าโหสุดยอดไม่หนาวเหรอ
โอ้โหว่ายิวขึ้นไปกาเซียเหยียบหิมะบนกา
ก็ใช่เลย
เอารองเท้าเหยียบเลย
อ๋อแล้วทำไมไม่รู้เลยว่าคนไทยเก่ง ทำรอทุกเช้า
ทะเลที่ดูใสๆนะ
ตะกี้ไปดูแมวนั่นเขามีมีแมวน้ำนะตะกี้ถ่ายมา
ที่ไหนตรงนี้เหรอ
ตรงที่ตะกี้มีสาหร่าย อ้าว เห็นไหม
แต่มันนานๆจะออก
ได้เหมือนกัน
ที่เราไปเราไม่เจอ
อ่า
ไอ้หงายท้องแล้วเว้ยไม่มีใครจับอยู่ข้างหลังไอ้โกก็ตุดขึ้นหน้าหน่อยสิ
เด็กๆก็เลย ได้เวลาสนุก เครื่องของเล่นเด็ก วันนี้ปลาวาฬอาจจะไม่ไม่ไม่มาตาม นัดก็อาจจะไม่ออกเรือ เพราะว่า มันอยู่นอกแอเรีย
โอ้อันนี้อันนี้จะลงไปเร่งด้านมันจะกวกไปเลยนะ เออมันแรงครึ่งแรง
ไม่ไม่เจอแล้วนะไม่เจอแล้วนะ ออกกันเลย
ถ่ายตรงๆเนี่ย
คลื่นแรงมาก ปลาวาฬก็เลยไม่ได้ออกเพราะว่ากุ้ง ปลาวาฬไปอยู่นอกแอร์ ทำให้เราผิดหวังตามๆกัน นี่นะมันเป็นหินอ่ะมันไม่ได้เป็นทรายอ่ะหินดำๆด้วย หินจากภูเขาไฟใช่ป่ะ น่าจะใช่ ไม่เอาอย่าปาต้น
คิดว่าเป็นอาหาร
ไปเอาขนมปังที่รถมาโยน
โอเคปะ ยิงอะเหรอยังจริงยิงอะไร ปัง
อาหารมา
เห็นไหมมันกลืนแล้วเข็มมันไม่ได้เคี้ยว
อ่ะกินซะกินซะกินซะ
มากันแล้วมากันแล้ว
โอ้ตายละดีนี่หนึ่งแล้วมา
พอมันมามันมาเลยพอมึงโยนมันมาเต็มเลย
มาเฮียมาขวด
มาเต็มเลย
ไอ้มันโดดเลยเห็นไหมมันโดดเลยมันบอกกูมาไม่ค่อย
มันด่ากูอีกมึงเห็นหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันเชิดคอด่ากูเลย
เอ้ยมันมันกัดไล่ไล่กัดไอ้คันตัวนั้นเลยที่แย่งของมันเห็นไหมเห็นไหมมันไล่ใหญ่เลย
อย่าทะเลาะกัน
เห็นไหม มึงเอาชิ้นน้อยให้มัน เขากำลังอธิบายเรื่อง safety นะฮะเพื่อความปลอดภัยของ
Board the bus once that safety briefing has finished.
ผู้
Um, when you do board the bus, if I could check your boarding passes, that would be great.
ที่จะไป ดูปลาโลมา
And if you do have any last
Experience. To make your time with us as enjoyable as possible, we would like to go over some safety.
เราหลังจากเสร็จแล้วก็ ขึ้นรถ เดินทางไป ชมปลาโลมาแทนปลาวาฬนะฮะ
ไม่แก่ บอกให้แม่ฉีดให้ดิเนี้ย หมวกของหนูอยู่กับอยู่กับ อะไรเดี๋ยวของ ยังอยากฉีดเลยต้อง
ลงจากล็อกแล้วเราไปลงเรือต่อครับ
เมาก่อนลงเรือแน่นอนเลย
ไอเฮียเมียวไม่ขึ้นเลยเหรอ อ่า ไม่ยอมลุกเลยนะ
จะลงเรือ ไปนั่งปลาดูปลาวาฬ ดูปลาวาฬไม่ได้เพราะมันไม่มีเลยต้องดูปลาโลมาแทน นี่ครับเตรียมขึ้นเรือแล้ว
Children and caregivers on first. So can everybody please have their boarding passes out? Once you have them out, I will collect them off you in the lab.
ทำไมมาให้ทุกคนอ่ะ อามอน เราให้มาม่า นั่งกับมาม่าป้าป้าเลย
Morning.
Good morning.
Kia ora. Welcome. Morning. Morning.
The vessel. Uh, first and foremost, a few introductions that I'm going to quickly go through with you all. Uh, first of all, the vessel we're travelling on is Kaikoura. Uh, this vessel is an eighteen metre long foil assisted catamaran. Uh, we are driven by two seven hundred and fifty horsepower Scania V eight twin turbo engines, which are complemented by two Hamilton jet propulsion. So we can reach cruising speeds out here of twenty to twenty-five knots, top speeds of up to thirty-five knots. So for every knot we do out here on the ocean will equate to two kilometres you would do on land. Now if you didn't understand anything I just said, fast boat. Now uh, in command of this very fast boat today, up here behind me.
有啊有啊，在哪里？还没有啊。
There goes a seal in front of us there.
แมวน้ำแมวน้ำเนาะ
Hi, Bolt. Now these seals are great climbers. They can rotate their flippers a hundred and eighty degrees and they can push themselves right up to the top of this rock, folks.
อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่กี่ตัวเองนี่
There goes a seal in front of us here. Bye bye. Jump right up to the top of this rock, folks. Excellent climbers on land and charge at you, even try to bite.
ในทะเลนั่นน่าจะเป็นปลาโลมาป่ะปลาโลมาใช่กระโดดไปกระโดด
Straight in front of us, you can see one swimming around.
มา ปลาโลมาปลาโลมาฮะปลาโลมา
A couple of seals in the distance, porpoising through the water out there. You can see a bit further. So please make your way back in time and take your seats, folks.
ไม่เห็นแมวน้ำแต่กี้ที่เห็นโลปลาโลมายัง
Gonna use this time wisely.
ฮะเห็นเห รอ
Oh, look at that dolphin straight in front of us there, folks.
ปลาอะไร
Try and get over to there. Woohoo! Yeah! Make silly noises, they'll come over.
นี่ไงนี่ไง
Hey!
ฮะเห็นเหรอ
เห็นเห็นว่าอยู่ตรงนี้นี่ไง
อ๋อ
Oh, here they come! Here they come!
นี่ไงนี่ไงโอ้ยมีหลายตัวเลย
Oh! Oh! Look at a baby! Look at the little baby there. There's a tiny baby with them. Look on the right-hand side, on the right-hand side. Look, oi!
ระวังนะตี
โอ้
ฝั่งนี้ไม่เห็นเลย
วีวีตามลูกไปตามลูกไป
นี่ไงนี่ไง
ฝั่ง นี้ไม่มี
On the right hook, starboard.
ตามลูกนะ
There's a little baby in there. You can see the little baby. So they just take it off over the starboard. We'll try and go catch up with them.
อ่ะเจ๋งชึงเออเจ๊บเอาครับเออมามามาเจอหมดเจอหมด
Kaikoura is influenced by that beautiful seafood crayfish.
โทษที
Kai meaning food and koura means crayfish. Food of crayfish or to eat crayfish.
โอ้ โหเอถ่ายไปเยอะเลย
And an albatross in front of us. Look at that. Jay will let us know what type that is.
โอ้
Oh, look at this. Oh my God, what a look. Look how clear.
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้มาเยอะเลย
ห้าตัวหกตัว
ว้าว
เยอะมากเลยอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไม้กูหล่น
เด็กอะไรนี่หล่นนะเสียวมากเลย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เนี่ยนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ไงนี่ไงโอ้
เนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลยเห็นไหม
โอ้ พ่นน้ำด้วยโอ้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เยอะเลยเยอะเลย
เห็นไหมเห็นไหม
เยอะเลยเยอะเลยโอ้พ่น
มีแต่ลูกมันทั้งนั้นเลย
พ่นน้ำพ่นน้ำ
มันมีแต่ลูกมัน
นู่นเนี่ยเต็มเลยอ่ะ
And there goes that seal directly in front of us there, slightly to the port from his flipper.
มีแต่ ลูกมันทั้งนั้น
อ้าว ไอตัวนั้นแปลกตัวนั้นมันไม่ไป
ตัวไหน
Using that flipper to act like a solar panel, gathering heat through the sun's rays, keeping him warm. Also vice versa, using it to cool his body down, regulating his body temperature.
พวกนี้มันมีคลื่นไงมันมีคลื่น
ใช่มีขึ้นเรียก
แล้วเขา เขาเขาก็มา
เพื่อความสวย
พวกแมวน้ำมันจะเป็น อย่างนี้
So here goes that New Zealand fur seal.
ไอ้นี่คือคือแมวน้ำไม่ใช่ปลา เนี่ย ตัวเล็กนิดเดียว
ที่มันคือปลาโลมา
ใช่ มาโอ้โหเยอะเว้ยเยอะ เยอะมาก
นี่ไง
นี่ไง อ่ะซอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็มาสิ
เนี่ยมันจะเห็นทั้งปลาทั้งอะไร ใช่ป่าวกูก็มองไม่ค่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ได้ ไปละปลาไปละ หันหน้ามาจะได้ถ่ายกับนก
Il y en a deux autres.
นี่ ปลาโลมา
Look how close we are to the coastline here, folks.
พันธุ์สีเทา
They can uh, pretty much be in the break of the waves, these little dolphins.
Ils sont là, juste dessous, là.
นี่นี่นี่ปลาโลมาพันธุ์สีเทา
And we're very quickly running out of time, folks, so start taking your last pictures. We'll lead you inside
Ils vont remonter, le loup.
in a minute.
เจกอ ยู่ตรงนี้เจก
So take your last pictures
มันมันว่ายไปหาเจ
and
กละ
make our way back home.
อ๋อ โอ้โหป๊าป๊าหลับปุ๋ยเลย
เอาเรือแล้วปลา
ฮะเมาเหรอ รอ โอ้ยอะไรกันนี่เมาเชียวเหรอ นะ รอโอ้นี่คนนี้ไม่เมาครับ คนนี้สบายเลย โอ้โห เฮียเมียวหลับปุ๋ยเลย
ยังไม่ลุกไปเลยอ่ะ เอาป่ะ เอาไหม
เฮียเมียวก็ตั้งให้มันนอนอย่างเดียว
กลับแล้ว กลับแล้ว